สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ มาพบกับคุณครูฟิล์ม ครูฟิล์มจะพาเด็กๆมาทำแบบฝึกหัดกัน วันนี้เราจะทำแบบฝึกหัดวิชาเรียนรู้บุคคล และสถานที่แวดล้อมตัวเด็กนะคะ ให้เด็กๆเปิดมาหน้าที่ สิบสาม เป็นบุคคลในโรงเรียนนะคะ เด็กๆในภาพเด็กๆเห็นใครบ้างคะ มีใครยืนอยู่ มีคุณครู แล้วก็มีนักเรียน มีคุณครูกี่คนคะ มีหนึ่งคน แล้วนักเรียนล่ะคะ มีกี่คน มีสองคนนะคะ แล้วคุณครูมีหน้าที่ทำอะไรคะเด็กๆ คุณครูมีหน้าที่สอน แล้วเด็กๆล่ะคะ มีหน้าที่ทำอะไรคะ ตั้งใจเรียน แล้วก็ให้เด็กๆคัดคำว่าโรงเรียนตามรอยปะนะคะ เมื่อคัดเสร็จแล้วก็ระบายสีภาพให้สวยงามค่ะ
I know I would be nothing without you.
เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆเปิดไปหน้าที่ ยี่สิบเจ็ด
So lean on me whenever you have to,
นะคะ เราจะอาจจะได้ข้ามหน้าไปนิดนึงนะคะ
my dearest
เพราะว่า
I love you more than I can.
เทอมนี้เรา ไม่ได้เรียนหน่วยหน่วยบุคคลสำคัญของเรานะคะ เราจะเอาไปเรียนเทอมที่สอง เราจึงต้องทำให้เสร็จก่อนเนาะ เมื่อเปิดมาแล้ว จะเป็นหน้าเกี่ยวกับรู้จักบุคคลสำคัญ เด็กๆเห็นภาพไหมคะ ภาพนี้ ก็คือพระมหากษัตริย์ของเรา พระมหากษัตริย์ของเรา เป็นบุคคลสำคัญของชาตินะคะ ก็คือรัชกาลที่สิบนั่นเองค่ะเด็กๆ แล้วก็บุคคลสำคัญในครอบครัวนะคะ ก็จะเป็นใครคะ เป็นคุณพ่อแล้วก็คุณแม่ แล้วก็ตัวเรา ให้เด็กๆระบายสีคุณพ่อคุณแม่ให้สวยงามนะคะ คุณพ่อคุณแม่มีหน้าที่ทำอะไรคะเด็กๆ คุณพ่อก็มีหน้าที่ไปทำงานเพื่อหาเงินมาเลี้ยงเด็กๆนะคะ ส่วนคุณแม่ล่ะคะ มีหน้าที่ทำงานบ้าน แล้วก็ไปหาเงิน บางคนก็ไปหาเงินเหมือนกันนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วให้เด็กๆเปิดวิชาคณิตศาสตร์ขึ้นมาค่ะ คณิตศาสตร์เปิดมาหน้าที่ สิบเอ็ด นะคะ หน้าที่ สิบเอ็ด จะเป็นเลขหนึ่ง เลขหนึ่งไทยนะคะ แบบนี้เรียกว่าเลขหนึ่งไทย มีแตงโมทั้งหมดกี่ผลคะ เด็กๆลองนับดูซิ มีแตงโมทั้งหมดกี่ผล หนึ่ง มีทั้งหมดหนึ่งผล ให้เด็กๆเขียนเลขหนึ่งตามรอยปะแล้วก็ระบายสีแตงโมให้สวยงามค่ะ เลขหนึ่งเริ่มจากเขียนหัวก่อน แบบนี้นะคะ แล้วก็โค้ง
I know
แบบนี้นะ โค้งหัวก่อน
I would be nothing without
แล้วก็ค่อยโค้งมาแบบนี้นะคะ เขียนหัวก่อน แล้วก็ค่อยโค้ง
So lean on me whenever you have
เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ ก็เก็บวัสดุอุปกรณ์ลงให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับวันนี้ครูฟิล์มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย